วันนี้เป็นวันที่พี่เข้ามหาวิทยาลัยวันแรกนะครับน้องๆ
มันวุ่นวายมากนะครับน้องๆ แล้วมันก็ไม่ใช่ทางของพี่นะครับ
พี่หนีเลยนะครับน้องๆ
Do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคนะครับผม สวัสดีครับผมบางครับ
บูมครับผม
ครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การหนีจากมหาลัยให้ฟังนะครับผมก็ พูดก่อนเลยว่าฟังเป็นวิทยาทานนะครับผมห้ามทำตามห้ามลอกเลียนแบบนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ
คือมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอ่ะอืม
อืม นะผมคลิปนี้พี่ก็ต้องขออนุญาตคนในครอบครัวมาเล่านะครับผมแต่พี่ก็ขออนุญาตในคลิปเลยนะครับพี่ไม่ได้ขออนุญาตตอนต่อหน้านะครับ โอเคนะผมก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าเรื่องเป็นยังไงนะครับผมพี่ยอมเล่าเลยครับ
ครับผมก็พี่ก็ไปมหาลัยตามปกตินะครับผมก็เขาวันนี้เป็นวันปฐมนิเทศนะครับผมวันที่สอง นะครับผมพี่ก็ไปตามปกตินะครับผมก็ไปปฐมนิเทศตามปกติเลยนะครับก็เข้าไปนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยผมนั่งนิ่งๆจนถึงเที่ยงนะครับผมแล้วก็ไปกินข้าวนะครับแล้วทีนี้ด้วยความที่แบบว่าพี่รู้สึกว่ามันวุ่นวายนะครับผมพี่ไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากวุ่นวาย เทียบอะไรมันเยอะแยะไปหมดนะครับผมพี่ก็เลย
ใช่ครับ
ตอนนั่งกินข้าวนะครับผมพี่นั่งกินข้าวสองคนนะแล้วก็เลยโทรหาแม่
บอกว่า
เพราะว่าแม่ครับนี่มันไม่ใช่ทางของบำรุงของแม่ก็เลยจะไม่เรียนต่อแล้ว
ใช่ครับแล้วพี่ก็นั่งทะเลาะกับแม่ไปสักพักหนึ่งนะครับผมเขียนไปเขียนกันมานะครับ จนพี่ตัดสินใจนะครับน้องพี่ตัดสินใจ เดินกลับบ้านเลยนะครับหรือว่าหนีออกจากมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับน้องๆแน่นอนครับว่ามหาวิทยาลัยกับบ้านพี่เนี่ยสมมตินี่พี่เปรียบระยะทางให้นะครับน้องอันนี้คือจากโรงเรียนกับบ้านพี่มันแค่นี้นะแต่ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยกับบ้านพี่เนี่ยมันเท่านี้ เห็นภาพนะครับน้องมันไกลมากนะครับน้องๆดูความพี่แบบสตองพอไง เออ <laughs> พี่มากี่กิโลแล้วพี่คำได้ใครก็ไม่รู้นะครับพี่เดินนะครับน้องเดินจากมหาวิทยาลัยกลับบ้านนะครับน้องๆแต่ก่อนจะถึงบ้านครับโชคดีเจอพี่วินใจดีนะครับเขามาส่งให้พี่ฟรีๆไม่คิดตังค์นะครับ อืมนะครับผมก็คลิปนี้นะผมคลิปที่มาเล่าเนี่ยไม่ได้จะมาอะไรต่างๆนานาหรอกนะครับผมแต่คลิปนี้นะผมก็ เป็นคลิปที่แบบเออเป็นการเป็นการทะเลาะที่แบบเออทะเลาะของครอบครัวที่คิดว่ามันหนักที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็คลิปนี้แม่แม่พี่ก็เสียน้ำตานะครับผมเพราะแม่พี่เขาอยากให้พี่เรียนมากนะครับแล้วพี่ก็บอกว่าจะไม่เรียนนะเออแม่แม่พี่ก็เลยร้องไห้นะครับแล้วพี่ก็ได้ตัดสินใจนะครับว่า
จะเรียนต่อนะครับ
ใช่แล้วนะครับผมพวกพี่จะเรียนต่อนะครับผมเรียนเอาใบปริญญามาให้แม่พี่นะครับผม
ครับผมพี่จะพยายามตั้งใจเรียนแล้วจบให้ไวที่สุดนะครับผมเพื่อ จะได้ออกมาทำคลิปให้น้องๆรับชมเรื่อยๆนะครับผม
ครับผมแล้วก็น้องๆไม่ต้องกลัวพี่จะห่างหายไปไหนนะครับคลิปพี่จะอัพบ่อยๆคุกแค่ทุกวันแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วง
อืมใช่ครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมฟังเป็นวิทยาทานพอนะครับผมห้ามทำตามห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมสิ่งที่ผู้ใหญ่แนะนำเราดีที่สุดแล้วนะครับผมเขาเคยอาบน้ำร้อนมาก่อนเราเนาะอืม
นะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะผมพี่อยากจะบอกว่านะครับ คลิปนี้มันเป็นเอ่อการทะเลาะครั้งนี้ของพี่กับแม่พี่นะครับมันทำให้พี่เห็นน้ำตาของแม่พี่นะครับน้องๆมันคงเป็นครั้งที่พี่คือว่ามันหนักที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าแม่พี่อยากให้พี่เรียนมากนะครับแล้วพี่ก็คิดว่าเออ อะไรที่เราอะทำให้เขาได้ครับเราทำไปเถอะนะครับเพราะถ้าวันหนึ่งเขาไม่ได้อยู่กับเราเราจะทำให้ใคร ใช่ไหมครับอืมพี่ก็เลยตัดสินใจว่าเออพี่จะเรียนให้เขานะแล้วพี่ก็ขอโทษขอโพยเขาว่าเออขอโทษนะที่ที่ที่แบบบำรุงให้แม่เสียใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่ก็ขอโทษแกนะครับแล้วแม่แม่พี่ก็ให้อภัยพี่ นะครับผมก็คลิปนี้อยากฟังวิทยาทานว่าเฮ้ย อะไรเราทำให้เขาให้ให้เขาได้ทำไปเถอะครับอืมถ้าเข้าหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราเราเราจะไปทำให้ใคร
ใช่ครับผมก็โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วนะครับผมก็ อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็เรื่องราวประมาณเท่านี้เนาะก็น้องๆห้ามทำตามนะพี่แนะนำแล้วห้ามทำตามนะครับผมก็ฟังวิทยาทานเอานะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกด
ไลค์ครับผม
กด
subscribe ครับ
กด
กระดิ่งครับ
กด
แชร์ครับผม
ครับผมก็ ลากันไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม
คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็
รอรับชมกันดีกว่า
นะครับผมเพราะเราจะผลิตคลิป
ดีๆออกมาให้ชมนะครับผม
ครับผม
บ๊ายบาย
บาย
Getting older.